แหมเครื่องกำลังติดอ้าวเร็วเร็วเร็ว
มันมีของเรามันก็มีขึ้นมาหลวงตามันก็มีขึ้นมา
ไหนรู้เขาก็สอนเราได้แหละอ้าวถนอมต่อ
กับนมัสการหลวงตาพ่อแม่ครูอาจารย์ที่เคารพครับ ก็พิจารณาถึง ความเป็นตัวเป็นตน ที่เข้าไปรู้เรื่องต่างๆมีความเป็นตัวเราพิจารณาความเป็นตัวเราที่ ไปรู้เรื่องต่างๆแล้วก็เห็นว่านี่แหละ มันก็คือเป็นสังขารซึ่ง เป็นตัวเป็นตนขึ้นมาแล้วก็ไปรู้นู่นรู้นี่ต่างๆนานานะครับ แล้วก็ พิจารณาที่หลวงตาสอนว่านี่แหละมันคือตัวสุดท้ายที่มันแสดง เป็นตัวตนอย่างนี้อยู่ถ้าจากตรงนี้ไปมันก็เป็นตัวซึ่งมันก็หาอะไรไม่เจอมันจะเป็นอะไรที่หาไม่เจอ ก็ อยู่กับความที่ว่าเรารู้เนี่ยฮะมันก็มีตัว มีสิ่งที่มาเห็นว่ามีความเรารู้เรารู้ เรารู้อย่างนี้อยู่ ก็พิจารณามาลักษณะอย่างนี้ครับหลวงตา ครับ กับขอโอกาสหลวงตาครับผม
เอาว่าไงเอา
ขอโอกาสนะคะ ตอนแรกจะที่พูดว่าพิจารณาหวานยังรู้สึกว่าพี่เรียกพี่นะคะ
ครับผม
พี่ยังหาอยู่อะค่ะมีตัวหาอยู่หรือเปล่าคะตอนที่พิจารณาว่าอันนี้เป็นอันนี้มันจะมีตัวพิจารณามีผู้พิจารณาอยู่อะค่ะ แล้วก็
ก็คือมีตัวตน
มี
คือการ
ไปพิจารณา
ตัวตน มีตัวตนมาพิจารณาค่ะ
พิจารณาเพื่อหาหนทางให้แก่ตัวเราเองใช่ไหมเป็นอวิชชาแล้วไม่รู้เท่าทันการที่พิจารณาเพื่อหาหนทางแก่ตัวเอง
ค่ะ แล้วก็ แล้วแต่มันก็มีตัวคนพิจารณาอยู่
มีตัวคนพิจารณาก็เพราะว่ามันหาหนทางให้ตัวเองมันก็เลยมีตัวเราไปพิจารณาเพื่อตัวเรา
มีผู้พิจารณาค่ะ แต่ตอนหลัง รู้สึกว่างๆโล่งๆอ่ะเจ้าค่ะโล่งๆไม่รู้โล่งอะไรรู้สึกโล่งๆอยู่เจ้าค่ะหลวงตา
เราก็ถามนี่ถามใจเราสิเราเป็นคนรู้เห็นนี่ก็ถามว่าเป็นเพราะอะไรยังไงถูกหรือผิดล่ะโล่งๆนี้ถูกหรือผิด
เขาเหมือนเขาวางตัวนั้นได้หรือเปล่าไม่แน่ถูกไหมเจ้า วางตัวนั้นได้ใช่ไหมเจ้าค่ะวางตัวพิจารณาได้ ด้วยใช่ไหมเจ้าค่ะ
หมายถึงว่ามันอาจจะมีขณะจิตซึ่ง
ซึ่งวางตัวพิจารณาหลุ
ก็หลุดไปบ้างหลุดไปเป็นขณะขณะไปอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ดแบบถูกอะค่ะเป็นช่วงหรือเปล่าเจ้าค่ะแล้วก็บางทีก็มี อยู่กับว่างบ้างน้อยมากแต่ว่ามีบางทีอยู่กับว่างบ้างอะเจ้าค่ะก็นะคะพี่ แล้วก็ แต่ฝันก็ว่าโดยรวมก็ทำถูกแล้วนะคะหลวงตา
ก็ว่าที่เป็นขณะจิตที่หลงไปพิจารณาโดยเอาตัวเราพิจารณาเพื่อช่วยตัวเราเองก็คือหลงไปเป็นขณะจิต
เจ้าค่ะ ค่ะ
พ
นะคะ
อ รู้ตัวอยู่ก็
ก็หลุด
หายหลงแต่ไอ้ตัวที่หลุดจากตัวนี้ไม่มีน้อยมากใช่ไหมมันคือมา
แล้วก็มีว่างบ้างนิดนึง ใช่ มันช่วงสั้น
หลุดมาก็คือส่วนใหญ่เราเร่ง speed แต่เร่ง speed ยิ่งเอาตัวเราไปเร่งพิจารณาก็คือเพื่อประโยชน์ตัวเราเลยหลุดมาน้อย หลุดมาเป็น หลุดจากไอ้ตัวตนที่เข้าไปพิจารณาเพื่อตัวเราแล้วกลับมาอยู่กับความว่างแล้วก็กลายเป็นความว่างความโล่งในความว่างความโล่งเนี่ยมันถูกไหมล่ะ อยู่ความว่างความโล่งนี่มันถูกแล้วต้องไปยังไงพัฒนาต่อยอดยังไง
เออ ยังไม่ถูกค่ะเป็นความว่างอยู่แต่เป็นความว่างแบบ
ยังไม่ถูกก็เป็นยังไง
เหมือนหวานไปว่างอะ
เป็นความว่างแบบไม่รู้
มันเป็นความว่างมันคือมันหลุดแล้วมันก็ถูกอยู่นิดนึงแล้วหลังจากนั้นมันก็จะว่างแบบว่างอยู่ช่วงหนึ่งแล้วก็เริ่มทำอะไรต่อแต่ความว่างอันนั้นก็ ยังไม่ใช่วิสังขารนะคะมันเป็นความว่างแบบเป็นช่องว่างเป็นช่องว่าง ใช้คำพูดถูกไหมเจ้าค่ะ
ถูกแล้วเป็นช่องว่างที่มีตัวเราเข้าไปเสพอยู่
นะคะเป็นช่องว่าง นะคะ
ก็เป็นความว่างจากเป็นช่องว่างที่จากการที่ปรุงแต่ง คือมันหยุดลงให้ปรุงแต่งชั่วขณะ เลยเกิดเป็นช่องว่างแล้วก็มีตัวเราเข้าไปอยู่ในช่องว่างนั้น อันนี้เรียกว่าแช่ ไม่ได้ว่าง ซึ่งตัวนี้หวาน ก็จะติดตัวนี้เก่าแล้วก็
หวาน ติดอยู่ ยังมีติดอยู่
ให้พยายามให้จิตมันได้มีงานทำมันจะได้ไม่ติดเข้าไป
วันติดแย่กว่าพี่เยอะเลยค่ะเมื่อกลางวันยังติดอยู่เลยค่ะติดแบบ แย่กว่านี้เยอะเลยค่ะเพราะฉะนั้นมันก็มีติดมีหลุดมีติดมีหลุดมันเป็นธรรมดาพี่ค่ะ
ตอนนี้เมื่อหวานดูรู้เห็นอย่างนี้แล้ว ไอ้ที่เขาไปติดอยู่ในช่องว่างมีตัวเราก็ไปติดอยู่ในช่องว่าง จะแก้ยังไงตัวนี้
แค่ไงโอ้ก็กระพริบตาบ้างกระฉับกระเฉงบ้างอะไรบ้าง
ไม่ใช่สิหมายถึงว่า เราเนี่ย
อ๋อเขา
มันจะเอาตัวเราสิเขาอะ
ตัวเขาใช่ไหมเจ้าค่ะ
ให้รู้ตกใจไม่ใช่เราเอาตัวเรา
หนูยังไงดี
ให้รู้มาจากใจถามธรรมในใจอะ ว่าอย่างเนี้ยที่มีตัวเขาไปตกอยู่ในช่องว่าง
ให้รู้ตัวค่ะว่าว่าง คำตอบเป็นอย่างนี้หลวงตาให้รู้ตัว ว่ากำลังว่างอยู่ มันก็จะหลุดออกมานะเจ้าค่ะถ้าเขารู้ว่าเจ้าค่ะเขารู้
เข้าใจไหมถนอม
ก็คือให้รู้สึกว่ารู้ตัวว่ามันว่างอยู่
ว่าเนี่ยกำลังว่างอยู่แล้วมันไม่ใช่ทางอะค่ะ แล้วเดี๋ยวมันจะหลุดมาเองค่ะพี่ลองทำดู
คือไม่ใช่รู้ว่าไอ้ความว่างอันนี้ที่เราไปอยู่ในความว่างเนี่ยมันไม่ใช่ทางมันเป็นทางที่ผิดมันก็จะหลุดเอง
จะหลุดเอง
หลุดจากความหลงเอง
ทำไมเขาทำได้แล้วหวานทำไม่ได้อะหลวงตา
สอนเขาเราก็ต้องทำให้ได้
<laughs>
เราดูรู้เห็นบอกเขาแล้วเนี่ยเราต้องทำให้ได้
โอ้โห
แล้วอย่ากลับมาติดอีกนะสอนเขาแล้ว
เขาเก่งกว่าเราอีกกับหลวงตาเขาทำได้อ่ะเขาจะทำได้
เข้าใจไหมถนอมไม่เข้าใจซักอันนี้เนี่ยเขากำลัง
เมื่อกี้บอกว่าเขาทำได้เขาทำมันถึงว่ายังไงฮะมันหลุด
คือพอพี่ไปอยู่ที่ว่างใช่ไหมคะพี่จะรู้ว่าเนี่ยทางเนี้ยไม่ใช่เดี๋ยวพี่จะหลุดเองค่ะ พี่จะหลุดเองแค่รู้ว่ามันไม่ใช่เพราะว่า เหมือนพี่มีปัญญาอยู่แล้วอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
อันนี้คือติดว่าติดที่ว่าบางทีเป็นหลงอยู่ที่เป็นว่างเป็นว่างไป
มันว่างแค่ช่องเล็กๆเองพี่แวบเดียวเองอะ แล้วมันก็เข้าไปทำอะไรต่อแต่ถ้าเกิดว่าพี่ว่างพี่รู้ตัวว่าพี่ว่ามันไม่ใช่ทางเดี๋ยวพี่จะหลุดนะคะ มันไม่นานพี่ไม่ได้ว่างนานไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลด้วยจริงๆค่ะใช่ไหมคะ หลวงตา
และแสดงว่าที่ว่าไม่ได้อยู่ที่ว่างนานหลังจากที่ ออกจากว่างมันก็ไปคุ้นคิดมันก็กลายเป็นผู้คุ้นคิดไป
ไปคุ้นคิดใหม่ไปคุ้นคิดใหม่ก็ไม่เป็นไรเราก็อยู่ในทางของเราก็ไปเรื่อยๆของเรา ก็
และตรงที่คุ้นคิดนั่นเราต้องพิจารณายังไงต่อว่า ก็คือมีตัวเราเข้าไปคุ้นคิดอีกแล้วก็คือ
เราก็ดูตัว
ย้อนมาว่ามีตัวเราอีกแล้วอย่างนั้นไหมฮะ
เหมือนแบบ realize แบบ แค่รู้ว่าอ๋ออันนี้มันมีตัวเราเข้าไปคิดนะคะ แล้วมันก็ทำของมันเองด้วยบางทีอะพี่พอมีสติมันจะรู้เองไงคะไม่ต้องไปทำอะไรไม่ต้องไปดึงไม่ต้องไปถึงอะไรมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะรู้ของมันเองแล้วมันก็จะหลุดออกมา แวบหนึ่งแล้วมันก็ พี่ก็จะเจอว่าง ไม่ในความ ก็จะเจอว่างก็จะไม่เป็นไรเดี๋ยวก็หลุดจากว่างได้แค่รู้ว่ามันว่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะมันว่างแวบเดียวด้วย ค่ะ
แสดงว่าถ้ามันหลุดออกมาจากคุ้นคิดมันจะเข้าไปที่ว่างแต่มันยังไม่ได้เป็นตัว วิสังขารที่ว่าพ้นตรงนั้นออกมาว่าเป็นมันยังไม่ใช่ใช่ไหมครับตรงนี้ ยังคงเป็นไปมาระหว่างคุ้นคิดแล้วก็ว่างแล้วก็มาคุ้นคิดแล้วก็มาว่างอีกอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะยังไม่มีวิสังขาร
ก็ยังไม่ได้ว่า
ไม่
หลุดออกมาเป็นตัวนั้นจริงๆ
เป็นวิสังขารนะ หวานนะพี่ขออนุญาตนะเจ้าค่ะหลวงตาหวานเลิกสนใจตัววิสังขารไปแล้วเจ้าค่ะหลวงตาเพราะว่า หวานจะไปอยากได้ตัววิสังขารนะพี่แล้วหวานก็จะไปอยู่กับความว่างเพราะหวานนึกว่ามันเป็นวิสังขารแล้วหวานก็อุ๊ยเจ็บทุกทีเลยยึดแล้วเจ็บทุกทีเลยหวานก็เลยเลิกสนใจวิสังขารหวานก็เลยดูแต่สังขารตัวหวานเองก็ดูแต่สังขารแล้ว มันยังเป็นทางของหวานแบบนี้อยู่เจ้าค่ะยังเป็นทางอยู่ค่ะพี่ก็ยังไม่ได้ยังไปติดนู่นติดนี่อยู่ตลอดเลยค่ะพี่ค่ะ
อันนี้คุณหวานพิจารณาถึงสังขารแล้วมัน มันเป็นยังไงต่อครับเป็นพิจารณาแล้วก็ วางปล่อยวางไป
ก็พิจารณาแล้วเราก็จะดูว่ามันไม่ใช่เราเพราะว่ามันจะรู้มันเหมือนมันรู้ว่าไม่ใช่เรามันจับขึ้นมาก็ไม่ใช่เราจับอันนี้ขึ้นมาก็ไม่ใช่เราความรู้สึกที่เป็นเราที่เป็นกายใสๆเป็นตัวใสๆก็ไม่ใช่เรา อันนี้ของหวานนะคะเอาไม่ควรพูดเรื่องตัวเอง
ไม่เป็นไรฮะก็แชร์ประสบการณ์
ค่ะ ค่ะแล้วก็อะไรมันก็จับไม่ได้มันหาตัวเราไม่ได้เลยถึงแม้ว่ามันมีสัญญาที่ ความรู้สึกเป็นเราเราเป็นหวานหวานหวานเนี่ย มันก็เป็นแค่สัญญาพี่ พอเรามีสติมันก็เป็นแค่มันก็ไม่ใช่เรามันแค่ นิดเดียวเองมันไม่ได้เป็นอะไรที่ใหญ่โตอะค่ะมันเป็นแบบว่าแวบเดียวเราก็รู้อะค่ะแล้วเดี๋ยวบางทีมันก็หลงใหม่มันก็จะมีความไม่มั่นใจความคิดว่าหวานจะหลงอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็มีนะคะมีอยู่ค่ะ
แล้วตอนที่รู้ตอนอย่างที่ว่านั่นก็คือความเป็นตัวตนหายไปหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะมันก็แวบเดียวของหวานแวบเดียวแล้วก็บางทีก็อยู่นานแต่ว่าก็ไม่แน่ใจว่าเราหลงไปหรือเปล่าหวานก็ยังไม่เก่งเลยพี่ยังไม่ค่อยเก่ง
แล้วก็แชร์กัน
ค่ะค่ะ ค่ะ
ก็คือสรุปว่า ก็พิจารณาให้เห็นว่ามันยังเป็น เดี๋ยวไปคุ้นคิดเดี๋ยวก็มาเป็นว่างมาอะไร
เป็นความว่าง ค่ะ
แล้วก็ให้รู้ว่า ไอ้สองตัวนี้ก็ยังไม่ใช่
ก็ยังไม่ใช่
ให้รู้เห็น
ให้รู้ค่ะ
เหมือนกับตระหนัก แก่ใจว่าเนี่ยมันก็ยังไม่ใช่มันยังไม่ใช่ตัวนั้นมันยังไม่ใช่
ยังไม่ใช่ แล้วตัวคนที่ว่ายังไม่ใช่
ก็อันนั้นก็ยังเป็นความคิดเป็นตัวเราที่ยังคิดอีกว่ามันไม่ใช่มันเป็นตัวนั้นอีก
ก็ยังเป็นความคิดนะเป็นความคิดเป็น ใช่ แต่ถ้าพี่ไม่ยึดความคิดนะคะมันก็จะแบบ มันก็เป็นแค่ความคิดนะคะมันไม่ใช่เราอะ
ค่ะก็เป็นปรุงแต่งขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนั่นเอง
ค่ะ แต่ตอนเราหลงมันจะเป็นเราคิดนะคะ ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
เข้าใจขอบพระคุณมากครับผม
เข้าใจชัดเจน
ครับเข้าใจครับ
ถนอมมีตัวหมายไว้ไงหมายจะไปเอาวิสังขาร แล้วก็มันเลยมีตัวเราที่เป็นอวิชชา ไปหมายที่จะเอาวิสังขาร ต้องรู้ต้นทันต้องไอ้วิสังขารเนี่ยเราไปหมายไม่ได้เพราะมันไม่มีที่หมายไม่มีสัญลักษณ์ไม่มีการไม่มีตัวตนไม่มีการเกิดดับไม่มีสัญลักษณ์ไม่มีที่หมายไม่อาจหมายไปหมายไว้เราจะไปมีตัวเราไปเป็นตัววิสังขารเลยมันเลยไปติดว่างไปติดช่องว่างที่ไม่ได้เป็นวิสังขารมีตัวเราไปติดช่องว่างคำว่าว่างคือมันว่างจากตัวตนว่างจากอวิชชาตัณหาอุปทาน ไม่ใช่ว่าไปเป็นวิสังขารไปเป็นความว่างนั้นคือว่างจากอวิชชาตัณหาอุปทานกับอะไร คือไม่มีไปมีอุปทานกับอะไร ไม่มีตัวตนไปอุปทานกับอะไรไม่มีตัณหาอุปทานวิชาตัณหาอุปทานกับอะไรคือไม่มีตัวตนไปอยากได้อะไรไปปรารถนาอะไรจะไปเอาอะไร ตอนนี้มันมีตัวเราเนี่ยปรารถนามีตัวเราเนี่ยจะไปอยากได้ วิสังขาร มันเลยกลายเป็นอวิชชาตัณหาอุปทาน มันมีตัวเราเป็นอวิชชามีตัณหาต่อ ตัณหาต่ออะไรนะอุปทาน ก็มีตัณหาต่อวิสังขารนั่นนะ
คือมีความอยากจะนิพพานอยากจะ เป็นใช่ไหมฮะยังเป็นความอยาก
ใช่เลยใช่เลย อยากนิพพานอยากนิพพานอยากเป็นวิสังขารสุดท้ายแช่ <laughs> ไม่ได้เป็นว่างหรอกแช่ว่าง คือที่จริงมันความว่าว่างนี่มันว่าจากตัวตนว่าจากวิชาตัณหาอุปทาน ว่าจะมีตัวเราที่จะไปเอาอะไรไปเป็นอะไร คือว่าจากความอยากว่าจากความอยากว่าจากตัณหาก็ว่าจากอวิชชาด้วยนั่นแหละถ้าจะมีอวิชชาก็มีตัณหาว่าจากอวิชชาก็ว่าจากตัณหาว่าจากตัณหาก็ว่าจากอวิชชาด้วย สรุปก็คือว่าจากอวิชชาตัณหาอุปทานไม่มีอวิชชาตัณหาก็ไม่มีอุปทาน ถ้ามีอุปทานก็จะมีอวิชชาตัณหาแล้วก็มีอุปทาน มันเราจะมีอุปทานต่ออะไรอ่ะ มีตัวเราเป็นอุปทานต่ออะไรก็คือมีตัวเราเป็นอุปทานต่อนิพพาน ต่อวิสังขาร ไม่ใช่นะคือมันเห็นสังขาร เกิดดับอยู่ตลอดเวลา แต่ก็ ไม่มีเห็นรู้แก่ใจว่าไม่มีใครไปยึดถือสังขารนั้น ไม่มีใครไปยึดถือสังขารนั้นคือในใจเราเนี่ย มันมีสังขารเกิดดับตลอดเวลาสังขารทั้งหมดเป็นทุกข์สังขารร่างกายกายสังขารวาจาสังขารจิตสังขารตัวเราต้องสังขารทั้งขันธ์ห้าทั้งแท่งเนี่ยเป็นทุกข์เป็นทุกข์จะไปหาความสุข จะหาความสุขได้ไงกับตัวเราขันธ์ห้าทั้งขันธ์ห้าเนี่ยเป็นทุกข์เป็นตัวทุกข์เราจะเอาตัวเราไปหาความสุขได้ยังไงไม่มีหรอกที่เรารู้สึกว่าตัวเราเป็นสุขว่างอันนั้นน่ะแสดงว่าเราไปเห็นตัวเรามันผิดแล้วเพราะตัวเราขันธ์ห้าเป็นตัวทุกข์ เพราะฉะนั้นเราต้องเห็นทุกข์แล้วก็ เนี่ยเราจึงเห็นธรรมคือเห็นว่าความทุกข์เนี่ย ไม่น่ายึดมั่นถือมั่นเลยมันเป็นทุกข์ มันเป็นทุกข์เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตามันเป็นทุกข์กายสังขารวาจาสังขารจิตสังขารเป็นทุกข์เป็นทุกข์ไม่น่ายึดมั่นถือมั่นนั่นจึงเป็นนิพพานนะไม่ใช่ว่านิพพานคือเอาตัวเราไปถึงวิสังขารเอาตัวเราไปถึงนิพพาน อันนี้มันเป้าหมายมันกลับด้านกันคือนิพพานคือสิ้นยึดถือขันธ์ห้า ถึงจะเป็นนิพพานแต่เราจะเอาตัวเราขันธ์ห้าไปเอานิพพานไปเป็นความว่างมันกลับด้าน ทำอย่างนั้นไม่ได้เพราะว่าตัวเราเป็นทุกข์เมื่อเห็นตัวเราเป็นทุกข์แล้วสิ้นยึดตัวเราจึงจะนิพพาน สิ้นอุปทานขันธ์ห้านะพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายพ้นทุกข์เพราะสิ้นอุปทานขันธ์ห้า ไม่ใช่ว่าเอาขันธ์ห้าไปเป็นนิพพานเอาขันธ์ห้าไปถึงนิพพานเอาขันธ์ห้าไปถึงวิสังขารไม่ใช่ เรากลับด้านกลับด้านเจ้าขันธ์ห้าไปถึงวิสังขารเอาไปเป็นนิพพาน คือปล่อยวางขันธ์ห้า เห็นขันธ์ห้ามันปรุงแต่งตลอดเวลาแล้วมันเป็นทุกข์ ไม่เข้าไปยึดถือไม่มีผู้ยึดถือ เพราะว่า เห็นว่ามันเป็นทุกข์เมื่อไหร่เราเห็นว่าตัวเราเป็นสุขตัวเราว่างอันนั้นผิดทางแล้ว เพราะว่าขันธ์ห้ามันเป็นทุกข์อยู่แต่เราไปเห็นว่าเป็นสุขได้ยังไง นั้นถ้าตัวเรารู้สึกตัวเราเป็นสุขตัวเราว่างอันนี้มันผิดทาง เข้าใจไหม
ครับผมเข้าใจครับผม ตา
ถูกหรือเปล่าหวาน
หวานกำลังดูตัวเองอยู่เลย พยายาม
แล้วเข้าใจอย่างที่หลวงตาพูดไหมล่ะ
ดูตัวเองใหญ่เลยเจ้าค่ะไม่ได้ยินอะไรเลยดูตัวเองใหญ่เลยไม่ได้ฟังอะไรเลยเจ้าค่ะขอโทษหลวงตาด้วยเจ้าค่ะเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันมีตัวตนก็เลยอยากปล่อยวางตัวตนนิดหน่อยก่อนที่จะต่อไปเจ้าค่ะหลวงตา
นั่นแหละ เดี๋ยว ความอยากปล่อยวางตัวตนเป็นอะไร
เป็นความอยากเป็นตัวตนเลย
อ้าวไม่รู้ทันซะแล้ว
เป็นตัวตนเสร็จ
ความอยากปล่อยวางตัวตนมันเป็นอวิชชาตัณหาอุปทาน
โดนน็อก ใช่
มันเป็นกิเลสซ้อนเข้ามาแล้ว
ค่ะ เพราะว่าไปเห็นเขาเราก็อยากเคลียร์ของเราด้วย <laughs> เพราะว่าเห็นว่ามันใสแต่มันมี
แล้วเราก็เลยไม่รู้ต้นทันเราไปรู้ต้นเราไปบอกชี้อวิชชาตัณหาอุปทานชี้กิเลสเขาแต่ใจเราเลยไปกิเลสเลย
ใช่
เราอยากจะปล่อยวางเราอยากจะปล่อยวางมั่งอยาก
ค่ะ
เลยกลายที่เราอยากจะปล่อยวางไปเพิ่มกิเลส
จริงๆตอนที่ดูพี่เขา จะรู้สึกว่า จะหนักน้อยกว่าดูตัวเองเจ้าค่ะหมายความว่าตอนที่ดูพี่เขามันจะลื่นไปเลยเจ้าค่ะแต่ว่าตอนที่เรากลับมาดูตัวเองมันตั้งใจมากเกินไปเจ้าค่ะ
ไม่ใช่เพราะว่าอยากแต่รู้ตัวเองโดยไม่มีความอยากไม่มีความทุกข์ มันมีความอยากในการรู้มันก็เลยทุกข์ถ้ารู้ตัวเองอยู่รู้กายรู้ใจ โดยไม่มีความอยากก็นิพพาน แต่ถ้ารู้กายรู้ใจรู้ตัวเองแล้วมีความอยากเข้าไปจึงเป็นความทุกข์แน่นอึดอัดเลยเพราะว่าไอ้แน่นอึดอัดไม่ใช่ว่าพอรู้ตัวเองแน่นอึดอัดแล้วเป็นความทุกข์รู้ตัวเองเพราะมีความอยาก มีความอยากในความรู้ มันก็เลยแน่นอึดอัดเลยเป็นความทุกข์เพราะว่าสมุทัยมันก็คือความอยาก เลยเกิดแน่นอึดอัดนั่นคือความทุกข์เพราะมีความอยากในความรู้มันเลยเกิดความทุกข์ ไอ้สมุทัยจริงๆที่เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ก็คือความอยากที่ผสมกันในความรู้มันรู้ด้วยความอยาก มันรู้ตัวเองด้วยความอยาก มันก็เลยเป็นสมุทัยมันเลยเกิดผลเป็นทุกข์คือแน่นอึดอัด ตอนนี้ที่คนเขาพอแน่นอึดอัดแล้วพยายามไปปรับแต่ง แก้ไขพยายามจะแก้ไขแต่ผลที่มันแน่นอึดอัดให้มันว่างโล่งโปร่งเบาสบาย แต่เขากลับไม่มาแก้ที่เหตุเห็นเหตุคือเหตุก็คือว่ามีความอยากในความรู้ตัวเราและรู้กายรู้จิตในความอยาก มันก็เลยทำให้แน่นอึดอัด ถ้ามีความรู้กายรู้จิตเนี่ยมันเป็นเครื่องรู้ด้วยซ้ำไป ไอ้ รู้กายในกายเวทนาในเวทนารู้จิตในจิตธรรมในธรรมเนี่ยมันก็รู้กายก็รู้ตัวเราเองทั้งนั้นในอ่ะรู้กายในกายก็คือรู้กายในกายเรารู้เวทนาในเวทนาก็เวทนาคือตัวของเรารู้จิตในจิตก็คือรู้จิตของเรานี่แน่รู้ธรรมในธรรมก็คือตัวเรานี่แน่ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ว่าพุทธเจ้าให้ไปรู้คนอื่นรู้ข้างนอกรู้ตัวเราทั้งหมดเลยกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมก็คือรู้ตัวเรานี่แน่รู้กายรู้ใจเรานี่แน่ แล้วก็รู้จนกระทั่งรู้แล้วก็ไม่มีความอยากในความรู้ก็พ้นทุกข์ไป รู้ก็อะไรก็รู้ทันความอยากในใจเรานี่แน่ได้แต่มันก็เลยเป็นสักแต่ว่ารู้ที่ว่าพยะถ้าเธอสักแต่ว่ารู้หรือก็รู้แจ้งสักแต่ว่ารู้แจ้ง นั่นแหละมันเลยนิพพานไปเพราะว่าไม่มีตัวเราในความรู้นั้น มันเลยมีแต่รู้เมื่อมีแต่รู้ไม่มีตัวเราในความรู้ก็เลยพ้นทุกข์คือมีความอยากมีความอยากก็เลยมีตัวเรามีตัวเราเป็นผู้อยากก็เลยมีตั้งอวิชชาตัณหาอุปทาน เป็นทุกข์เลยแต่เนี้ยเป็นภพเป็นชาติแต่ถ้ามีแต่ความรู้ไม่มีตัวเราไม่มีตัวเราก็มีความอยากมีความอยากก็มีตัวเรามีตัวเราก็เลยมีความอยาก ก็เลยมันไม่ได้เป็นรู้ที่บริสุทธิ์เป็นความรู้หลงรู้ที่ประกอบไปด้วยอวิชชาตัณหาอุปทานมันก็เลยเป็นภพเป็นชาติเป็นทุกข์
เจ้าค่ะตะกี้มีหลุดออกมาแล้วก็ไปอุปจาระอีกแล้วเจ้าค่ะหลวงตา
มันจะเป็นยังไงก็อย่าไปปรุงแต่งก็อย่าไปยึดมัน
ก็ต้องปล่อย
มีความอยากในความรู้นั้นไหมล่ะถ้ารู้มันเป็นยังไงแล้วก็มีแต่ความรู้ไม่มีความอยากปนในความรู้มันก็ไม่มีใครทุกข์
ไม่ เจ้าค่ะ มีความอยากแล้วก็มีความรู้ที่กว้างขวางกว่าความอยากเจ้าค่ะ แล้วก็หลุดออกมาแล้วก็มาอุปจาระแล้วก็ตอนนี้ จะยังไงต่อดีหลวงตาก็
ก็ต้องอ่านใจตัวเองให้ขาดทุกปัจจุบันขณะมีความอยากในความรู้หรือว่าแค่รู้แค่สักแต่ว่ารู้ไม่มีความอยาก
จะ
มันดับทุกข์ก็พ้นทุกข์ก็ตรงนี้แน่มีความอยากในความรู้หรือมีความรู้แต่ไม่มีความอยาก พระเจ้าจึงตรัสกับพยาเธอสักแต่ว่ารู้เธอจะนิพพาน แต่เรามีความอยากในความรู้หรือมีความรู้สักแต่ว่ารู้ล่ะไม่มีความอยากปนก็นิพพานเหมือนกัน
มันก็หายไปเองอะหลวงตา
มันก็หายไปเองก็เพราะว่าไม่มีความอยากในความรู้เลยเหลือแต่รู้ที่บริสุทธิ์ ถ้ามีความอยากในความรู้มันก็เป็นกิเลสเป็นอวิชชาตัณหาอุปทานก็มีความทุกข์เองอ่ะ
จริงๆมันก็แค่รู้แล้วเดี๋ยวมันก็หายไปเองนะคะ
มันก็แค่นั้นแหละเพราะว่ารู้ต้นทานมันมีความอยากในความรู้มันก็หายไปเองไปทำอะไรมันนะเพราะความไม่รู้จึงเรียกอวิชชา พอรู้เสร็จแล้วมันก็เลยอวิชชามันก็เลยดับไปว่ามีความอยากในความรู้ มันก็เลยหายไปเองความไม่รู้เนี่ยไม่รู้ต้นทานมันเลยเป็นอวิชชา ไม่ใช่ว่าไปปรับแต่งแต่งแก้แก้มันแน่มาดึงอัดแล้วไปปรับไปตบตัวไปหาเรื่องนู้นทำเรื่องนี้ทำให้มันอะทำให้อาการแน่นอึดอัดอะไรมันหายไปโดยที่ไม่มีรู้ไม่ได้รู้ว่าเนี่ยมันมีความอยากในความรู้มันอยากอะไรหรือเปล่าล่ะมันมีความอยากในความรู้มันก็เลยแน่นอึดอัดจุกแน่นไปหมดทึบไปหมดอะแล้วไม่ใช่ล่ะไปปรับขาไปปรับแต่งแต่งแก้แก้อยากให้ไอ้ความแน่นอึดอัดมันหายไปเลิกยิ่งไปเพิ่มกิเลสใหญ่เลยเพิ่มไปเพิ่มความรู้ว่าอยากให้ไอ้แน่นอึดอัดเนี่ยมันหายไปเลยกลายเป็นอยากซ้อนอยากขึ้นไปเรื่อยแล้วก็ยังไม่รู้เท่าทันก็เลยไปปรับแต่งแต่งแก้แก้ไปพยายามหาไอ้นั่นดูไอ้นี่ดู เพื่อมันหายไปแต่ที่มันอยากให้ไอ้ความแน่นอึดอัดมันหายไปอยากให้มันว่างโล่งโปร่งเบาสบายอันนั้นเป็นกิเลสมันมีกิเลสปนอยู่ในความรู้มันไม่ใช่ทางพ้นทุกข์มันก็เลยกลายเป็นไปพ้นทุกข์ทันที
เป็นบ่อยเจ้าค่ะ
นั่นแหละรู้ตัวเองเป็นบ่อยแล้วมันจะได้เลิกหายโง่หายโง่
เป็นบ่อย
เอาสิ้นอวิชชาหายโง่สิ้นอวิชชาอย่างเดียวหายโง่
พอเริ่มอยากก็ต้องใช้สติ
ก็แค่เห็นมันมันก็หายเองแหละมันก็เลิกอยากเองแหละ
แค่เห็นมันแล้วก็
เพราะว่าเรารู้ว่าไอ้ความอยากนั้นมันทำให้เราเป็นทุกข์เราก็เห็นมันแล้วเราจะอยากต่อไหมล่ะเราอยากต่อก็ทุกข์ต่อแล้วแต่ตัวใครตัวมันนะ <laughs> ก็รู้อยู่แล้วว่าความอยากมันทำให้เราเป็นทุกข์แล้วยังอยากต่ออีกมันก็ต้องเป็นทุกข์ต่อไปตัวใครตัวมันแล้ว เห็นแล้วก็ละความอยากนั้นซะเพราะเห็นว่าไอ้นี่เนี่ยเป็นเหตุที่เราเป็นทุกข์ทำให้เราไม่พ้นทุกข์เพราะไอ้ความอยากนิพพานเนี่ย แม้แต่อยากอย่างอื่นอย่าว่าแต่อยากอย่างอื่นเลยอยากนิพพานยังพ้นทุกข์เลยอยากจะว่างก็ยังพ้นทุกข์เลย มันว่างกับว่างนิพพานกับนิพพานไม่มีความอยากเข้าเลยทุกข์เลยตอนนี้ไม่ว่างไม่นิพพานแล้ว
พอเริ่มอยากก็ต้องรู้ทันเพราะว่ามันเหมือนกับต้องตัดไฟตั้งแต่ต้นลมใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
ถ้าปล่อยให้มันลามมันก็ยิ่ง ไปใหญ่เลย
ใช่ใช่ถูกต้อง ก็คือว่ามันเริ่มเหมือนกับว่าไอ้ไฟไอ้ ป่าข้างทางนะป่าพงป่าอ้ออะไรมันที่มันเป็นป่าแห้งๆหน้าแล้งอ่ะ พอมันจะเริ่มมีความอยากก็คือเป็นกิเลสอ่ะกิเลสตัณหาเริ่มจะมีความอยากกับอะไร นี่ก็พอใจเริ่มจะมีความอยากไม่เหลือแต่ความรู้อย่างเดียวแต่เริ่มมีความอยากปนอยู่ในรู้รู้ทางตารู้ทางหูรู้ทางจมูกรู้ทางลิ้นรู้ทางกายรู้ทางใจรู้ความคิดรู้อารมณ์เนี่ยแล้วมีความอยากปนในรู้พอเริ่มมีความอยากปนในรู้ปุ๊บเนี่ยมันก็เหมือนกับว่า เริ่มต้นที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าไม่เหมือนคนโยนก้นบุหรี่ที่ติดไฟลงไปในป่าหญ้าแห้งๆข้างทาง แล้วไม่รีบดับ พอรู้ทันปุ๊บต้องพอรู้ต้นทานปุ๊บแล้วก็ไม่คือไม่หลงไปตามความอยากมันอะ ไฟมันก็จะดับไม่ลามไปไหม้ป่า แต่ถ้า เห็นแล้วก็ปล่อยเฉย ให้มันมีความอยากไปงั้นน่ะเหมือนกับว่าเห็นไฟบุหรี่ติดหญ้าแห้งข้างทางแล้ว เห็นแล้วก็ปล่อยเฉยมันลามไปเรื่อยแต่มันเป็นไฟไหม้ป่า แล้วตอนนี้มันดับยาก มันเป็นไฟกิเลสเผาใจดับยากแล้วก็พอไปทำอย่างนั้นบ่อยๆมันเกิดเป็นความเคยชิน เคยตัวเคยใจเป็นอาสวะ เป็นอาสวะหรือนิสัยคือกิเลสเครื่องดองสันดานเรียกสันดานเลยไหมกลายเป็นนิสัยสันดานที่ความเคยชินเคยตัวเคยใจคือปรุงแต่งไปในกิเลสไม่รู้โดยไม่รู้พอรู้แล้วก็ตามใจมันตอนนี้กลายเป็นไฟกิเลสไหม้ลามทุ่งลามหัวใจเราเป็นทุกข์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆตอนนี้ดับยากเพราะอะไรมันกลายเป็นความเคยตัวเคยใจ ดังนั้นขันติ ขันติต้องอดทนอดกลั้นข่มใจระงับยับยั้งชั่งใจไม่ตามใจตามความเคยตัวเคยใจขันติขันติตละมังตะโปตีติขาเนี่ยขันติเป็นตบะธรรมอันแผดเผากิเลสอย่างยิ่ง เข้าใจไหมหวาน
เข้าใจเลยค่ะ
อย่าปล่อยให้ความอยากกิเลสตัณหา มันเกิดขึ้นโดยไม่มีสติปัญญารู้ทัน ปล่อยเป็นไฟเผาใจความเคยตัวเคยใจอยากจะแช่ใจสบายขี้เกียจรู้เห็นและขี้เกียจ ที่จะอ่านใจตนเองแล้วว่ามันมีกิเลสไม่มีกิเลสมันรู้โดยมีกิเลสตัณหาป่ะเราอยากอยู่ว่างๆอันเนี้ย ไอ้ความที่เราอยากอยู่ว่างๆเป็นกิเลสไปแล้ว มันเป็นกิเลสไปแล้วเรากลัวจะเป็นกิเลสนะเป็นกิเลสไปแล้วอยากอยู่ว่างๆเป็นกิเลส เข้าใจไหม
เข้าใจนะคะอยากนู่นอยากนี่เป็น
มันเนี่ย สติปัญญามันก็จะเริ่มเข้าใจแล้วก็มันเริ่มเต็มรอบมากขึ้นเรื่อยๆแล้ว